คุณเคยเห็นคนแก่ที่มีทุกอย่าง ทั้งบ้าน ทั้งเมีย ทั้งลูก แต่ยังไม่รู้จักคำว่าพอไหม นี่คือนิทานของลุงหลง ชายชราที่เผลอใจให้สาวรุ่นลูก จนความหลงกลายเป็นไฟที่เผาครอบครัวของเขาให้มอดไหม้ จากชีวิตที่เคยสงบสุข กลับต้องกลายเป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่ขาดสติไม่ได้ให้สุข แต่นำเราไปสู่นรกในใจแท้จริง กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับ เสียงลมยามเย็นพัดผ่านต้นไผ่ดังกรอบแกรบ แสงแดดสุดท้ายของวัน ทอดตัวลงบนท้องนา เงาของชายชรารูปร่างผอมบาง ยืนพิงรั้วไม้เก่าข้างบ้าน นั่นคือลุงหลง ชายวัยหกสิบกว่า ผู้มีใบหน้าที่ถูกกาลเวลาและแสงแดดแห่งชนบทขีดรอยไว้จนลึก เขามองดูท้องฟ้าสีส้มอมทองอย่างนิ่งเงียบ มือเหี่ยวย่นถือบุหรี่ใบตองที่ไหม้ไปครึ่งมวน กลิ่นควันจางๆลอยคลุ้งในอากาศ ปะปนกับกลิ่นฟางแห้งที่เพิ่งเก็บเข้ายุ้ง เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่ทั่ว เหมือนกำลังขับกล่อมความเหงาของคนแก่คนหนึ่ง ให้ซึมลึกเข้าไปในใจ ป้าสาย ภรรยาของลุงหลง เดินออกมาจากครัวพร้อมจานข้าวกับปลาทอด เธอตะโกนเรียกเบาๆ ลุง มากินข้าวแน่ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเคยชิน ไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีแววหวาน มีเพียงความคุ้นเคยของคนที่อยู่ร่วมกันมาครึ่งชีวิต ลุงหลงพยักหน้าช้าๆ เดินกลับเข้าบ้าน บ้านไม้เก่าที่มีเสียงพื้นกระดานดังเอียดทุกครั้งที่เหยียบ ทุกมุมของบ้านมีความทรงจำ ทั้งรอยยิ้มของลูกชาย กลิ่นอาหารที่ป้าสายเคยทำ และเสียงหัวเราะในวันวานที่หายไปนานแล้ว ระหว่างนั่งกินข้าว ป้าสายถามเบาๆว่า ลุง ลูกโทรมาบอกว่าจะกลับมาเยี่ยมเดือนหน้า ลุงดีใจบอ ลุงหลงไม่ตอบในทันที เขาเพียงพยักหน้าแล้วพูดสั้นๆว่า อืม เสียงแผ่วเบานั้นแฝงไว้ด้วยความรู้สึกอ้างว้าง เพราะในใจลุงรู้ดี แม้ลูกจะกลับมา แต่ความอบอุ่นในบ้านหลังนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงคนแก่ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่ได้มีค่าเท่ากับเมื่อก่อน หลังมื้อค่ำป้าสายเก็บจานเข้าครัว ส่วนลุงหลงออกมานั่งหน้าบ้านอีกครั้ง มองดูแสงไฟจากบ้านเพื่อนบ้านที่ไกลลิบ เสียงหัวเราะของคนหนุ่มสาวในตลาดยังดังแว่วมา เสียงดนตรีเบาๆจากร้านเหล้าเล็กๆ ปลายหมู่บ้านทำให้หัวใจลุงเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกอยากไปตรงนั้น อยากอยู่ในที่ที่ยังมีคนคุยด้วย อยากได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาด้วยน้ำเสียงสดใสอีกครั้ง ความเหงาเริ่มกัดกินใจเงียบๆ เหมือนลมเย็นที่แทรกผ่านรอยแตกของประตูไม้ คืนหนึ่ง หลังฝนตก ลุงหลงนั่งฟังเสียงน้ำหยดจากชายคา กลิ่นดินเปียกและหญ้าชื้นอบอวลไปทั่ว เขานึกถึงวัยหนุ่มของตัวเอง วันที่เคยหล่อ เคยมีสาวๆมอง เคยรู้สึกว่าชีวิตยังมีไฟ แต่ตอนนี้มีเพียงเงาของตัวเองที่สะท้อนในน้ำฝนข้างบ้าน เงาที่สั่นไหวเพราะลม เหมือนหัวใจของเขาที่เริ่มสั่นไม่ต่างกัน คืนนั้นเขาได้แต่พึมพำเบาๆว่า ถ้าได้รู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง จะดีแค่ไหน แสงฟ้าเริ่มสว่างขึ้นทีละนิด เสียงไก่ขันปลุกชีวิตในหมู่บ้านให้ตื่นอีกวัน และในวันนั้นเอง เหตุการณ์บางอย่างจะเริ่มเปลี่ยนชีวิตของลุงหลงไปตลอดกาล วันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆ สาดผ่านต้นมะม่วงหน้าบ้าน ลุงหลงเดินไปตลาดตามประสาคนชราที่ชอบความเคยชิน เสียงเท้ากระทบพื้นดินกรวด ดังกรอบแกรบ และเสียงนกร้องเป็นจังหวะ คลอไปกับลมพัดผ่านใบไม้ กลิ่นอาหารเช้าที่แม่ค้าทอดปลาทับทิม และหอมสมุนไพร อบอวลอยู่ในอากาศทำให้ลุงหยุดยืนอยู่ที่หน้าร้านน้ำสมุนไพรข้างตลาด สายตาของเขาจับจ้องหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังจัดขวดสมุนไพรเรียงเป็นระเบียบ หญิงสาวคนนั้นมีรอยยิ้มอ่อนโยน ที่ทำให้หัวใจลุงกระตุก เธอชื่อดาว มีผิวสีน้ำผึ้งและดวงตาที่สดใสเหมือนน้ำใสในลำธาร ทุกครั้งที่เธอยิ้ม ลุงหลงรู้สึกเหมือนได้พบแสงสว่างในชีวิตที่เหงาหงอย ดาวทักทายเขาด้วยเสียงหวานเบาๆ สวัสดีค่ะลุง วันนี้มาซื้อสมุนไพรหรือคะ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเอาใจใส่และความอ่อนโยนทำให้ลุงหลงหัวใจเต้นแรงเหมือนคนหนุ่ม เขาพยักหน้าและตอบกลับอย่างติดขัด เพราะเขาไม่คุ้นกับการถูกเอาใจแบบนี้ กลิ่นสมุนไพรอบอวลไปทั่ว ทั้งใบเตย ขิง และตะไคร้ทำให้ลุงหลงรู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างผิดปกติ ตั้งแต่วันนั้นลุงหลงเริ่มไปตลาดทุกเช้า เพียงเพื่อได้พบดาว เสียงหัวเราะของเธอ และคำพูดง่ายๆ ที่ทำให้เขารู้สึกมีค่า เขาเริ่มซื้อของที่ไม่จำเป็น เช่น ขนม ผลไม้ หรือขวดสมุนไพรเพิ่ม เพื่อให้ดาวยิ้มให้เขามากขึ้น ทุกครั้งที่เธอยิ้ม เขาก็เหมือนได้รับพลัง ราวกับว่าโลกทั้งใบสว่างไสวขึ้น กลิ่นหอมของสมุนไพรปะปนกับกลิ่นฝุ่นตลาด กลายเป็นความทรงจำที่ลึกซึ้งในใจเขา ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ตลาด กลับมาที่บ้าน ลุงหลงเริ่มพูดน้อยลงกับป้าสาย เขามักมองออกไปนอกหน้าต่าง ด้วยสายตาที่ว่างเปล่า มือข้างหนึ่งจับแก้วน้ำร้อน เขาเริ่มคิดถึงดาวตลอดเวลา ภาพเธอยิ้มและพูดจาเอาใจ หมุนวนอยู่ในหัว จนความเหงาที่เคยกัดกินใจ หายไปชั่วคราว แต่แทนที่ด้วยความปรารถนาและความกระหายอย่างแรงกล้าที่จะได้ใกล้เธออีกครั้ง กลิ่นอาหารที่ป้าสายทำก็ไม่ทำให้เขาสนใจ เท่าความสดใสของดาว และเสียงหัวเราะของเด็กๆในตลาดยังดังก้องในใจเขา เตือนให้เขารู้สึกว่าโลกนี้ยังมีชีวิต และเขายังอยากจะมีชีวิตอีกครั้ง บางวัน ดาวขอให้ช่วยเรื่องเล็กน้อย เช่น พยุงกล่องสมุนไพรหนักๆ หรือจ่ายเงินค่าของให้ลูกค้า ลุงหลงยิ้มรับทันที แม้รู้ว่ามันเกินความจำเป็น แต่เขาเต็มใจ เพราะความสุขเล็กๆ นี้ทำให้หัวใจเขาพองโต ในยามค่ำคืน กลิ่นดินเปียกหลังฝน และเสียงสายน้ำใกล้บ้าน กระตุ้นความทรงจำเก่าๆของเขา ลุงเริ่มฝันถึงชีวิตอีกแบบ ที่มีความสดใสและหัวใจเต้นแรง โลกทั้งใบดูเหมือนพร้อมเปิดโอกาสให้เขาเริ่มใหม่ แม้จะเป็นความผิดพลาดแรก ๆ ของหัวใจที่เหงา แต่ละวันความรู้สึกนั้นเพิ่มขึ้นทีละน้อยทำให้ลุงหลงเริ่มลืมความเหงา และความอบอุ่นในบ้านเก่า ความคิดถึงลูกชาย และความห่วงใยป้าสาย ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยภาพรอยยิ้มของดาว การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เริ่มจากการพบเจอในตลาด ตอนนี้กำลังเติบโตเป็นความอยากได้ ความหลงและความโลภทางใจที่ซ่อนอยู่ ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง เสียงจากจั่นยังร้องไม่หยุด และในใจลุงหลง เขารู้สึกว่าชีวิตกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตั้งแต่วันนั้น ดาวขอให้ช่วยเรื่องเล็กน้อย เช่น พยุงกลั่งสมุนไพรหนักๆ หรือจ่ายเงินค่าของให้ลูกค้า ลุงหลงยิ้มรับทันที แม้รู้ว่ามันเกินความจำเป็น แต่เขาเต็มใจ เพราะความสุขเล็กๆ นี้ทำให้หัวใจเขาพองโต ในยามค่ำคืน กลิ่นดินเปียกหลังฝน และเสียงสายน้ำใกล้บ้าน กระตุ้นความทรงจำเก่าๆของเขา ลุงเริ่มฝันถึงชีวิตอีกแบบ ที่มีความสดใสและหัวใจเต้นแรง โลกทั้งใบดูเหมือนพร้อมเปิดโอกาสให้เขาเริ่มใหม่ แม้จะเป็นความผิดพลาดแรก ๆ ของหัวใจคนแก่ที่เหงา แต่ละวันความรู้สึกนั้นเพิ่มขึ้นทีละน้อยทำให้ลุงหลงเริ่มลืมความเหงา และความอบอุ่นในบ้านเก่า ความคิดถึงลูกชายและความห่วงใยป้าสาย ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยภาพรอยยิ้มของดาว การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เริ่มจากการพบเจอในตลาด ตอนนี้กำลังเติบโตเป็นความอยากได้ ความหลง และความโลภทางใจที่ซ่อนอยู่ ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง เสียงจักจั่นยังร้องไม่หยุด และในใจลุงหลง เขารู้สึกว่าชีวิตกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันหนึ่ง หลังตลาดปิด ลุงหลงเดินกลับบ้านในยามเย็น แสงแดดสีทองอ่อนๆ กำลังลาลับขอบฟ้า ทิ้งเงายาวๆของต้นไม้ และตัวเขาไว้บนผืนกรวด เสียงลมพัดผ่านยอดหญ้ากระซิบเบาๆ เหมือนเตือนใจ แต่ลุงหลงกลับไม่ได้ยิน หัวใจเขากลับเต้นแรง เพราะภาพรอยยิ้มของดาวที่เพิ่งปรากฏในหัวเมื่อเช้า กลิ่นน้ำมันหอมระเหย และสมุนไพรจากตลาดยังติดอยู่ในเสื้อทำให้ความทรงจำยิ่งชัดเจน เมื่อกลับถึงบ้าน ป้าสายกำลังนั่งซ่อมผ้าเก่าอยู่หน้าบ้าน เธอเงยหน้ามองลุงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความเจ็บปวด ลุง วันนี้ไปตลาดนานจังเลยนะ เสียงนั้นเรียบแต่หนักแน่น ลุงหลงพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มกลับแข็งทื่อ เขารู้ตัวว่าตนเองเริ่มโกหกแล้ว ใจเริ่มเต้นแรง เหมือนมีไฟที่ห้ามไม่อยู่ เขาพูดแค่ว่า อ๋อ ไปซื้อของให้บ้านน่ะ ความสัมพันธ์เริ่มตึงเครียดขึ้นทุกวัน ป้าสายสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในสายตาและท่าทางของลุง เสียงจิ้งหรีดและเสียงสายน้ำที่ไหลผ่านทุ่งนากลายเป็นเสียงที่คอยตอกย้ำความผิด ป้าสายถามซ้ำๆด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ลุง มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหม แต่ลุงกลับทำเหมือนไม่ได้ยิน หัวใจเขากำลังถูกดึงไป ระหว่างความรักเก่า ความอบอุ่นบ้าน และความปรารถนาใหม่ที่ดาวมอบให้ วันต่อมา ดาวขอให้ลุงช่วยพยุงกล่องสมุนไพรหนักๆจากตลาดไปยังรถจักรยาน เสียงกระดาษลูกฟูกถูกขยำ เสียงเท้ากระทบพื้นปูน และเสียงลมหายใจของดาวทำให้ลุงหลงรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเงียบลง เขาเต็มใจช่วยโดยไม่คิด ทั้งๆที่รู้ว่าควรรีบกลับบ้านไปดูแลป้าสาย กลิ่นสมุนไพรยังติดเสื้อเขา และเสียงหัวใจเต้นแรงทำให้เขารู้สึกเหมือนคนหนุ่มอีกครั้ง แต่ทุกอย่างไม่ง่าย ลูกชายโทรมาเป็นระยะระยะ ถามไถ่เรื่องเงินที่ส่งไป ป้าสายเริ่มซักถามว่าเงินที่เก็บไว้หายไปไหน ความรู้สึกผิดค่อยๆกัดกินใจลุง เขาเริ่มสับสนระหว่างความอยากได้และความรับผิดชอบ บางคืนเขานอนฟังเสียงฝนตกบนหลังคา กลิ่นดินชื้นอบอวล และเสียงสายน้ำไหลรอบบ้าน เตือนใจให้เขารู้ว่าความสุขชั่วคราวนี้อาจทำลายทุกสิ่ง แต่ความโลภและความหลงกลับทำให้เขาไม่อาจถอนตัว ความขัดแย้งในใจลุงหลงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีพายุฝนเข้ามาในหัวใจ เขาอยากใกล้ดาว แต่ก็ยังห่วงครอบครัว เสียงลมหอบแรง เสียงฟ้าร้องไกลๆ เหมือนสะท้อนความสับสนของเขา กลิ่นฝนใหม่ๆ ทำให้ความทรงจำเก่าๆของครอบครัวย้อนกลับมา แต่ทุกครั้งที่คิดถึงป้าสาย เขาก็พบว่าตัวเองยังหวั่นไหวต่อรอยยิ้มของดาว ใจเขาถูกทดสอบ ระหว่างความถูกต้องและความต้องการของหัวใจ และเขารู้ดีว่านี่คือจุดที่ชีวิตเขากำลังถูกทดสอบอย่างแท้จริง ในที่สุด ลุงหลงต้องเลือกเดินทางไหนต่อ เสียงหัวใจที่เต้นแรงยังคงดังก้องอยู่ในอก แสงไฟจากบ้านป้าสายและตลาดวิ่งผ่านสายตาเขา กลิ่นสมุนไพรและดินเปียกสลับกันเข้ามา ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกำลังบอกเขาว่า การเลือกครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอด
คืนหนึ่ง หลังฝนตกหนัก ลุงหลงเดินออกมานั่งหน้าบ้านไม้เก่า แสงจันทร์สาดลงบนหลังคาไม้เปียก สะท้อนเป็นแสงเงินนวล เสียงหยดน้ำจากชายคาตกลงบนพื้นดิน ดังเป็นจังหวะช้าๆ กลิ่นดินชื้นและหญ้าเปียกคลุ้งอยู่ในอากาศ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ทำให้เขาสะดุ้งเบาๆ แต่ความรู้สึกครั้งนี้ไม่ใช่ความตื่นเต้นเหมือนทุกวัน มีเพียงความว่างเปล่าและความเงียบที่หนักแน่นกว่าที่เคยรู้สึก ลุงหลงหยิบแก้วน้ำอุ่นขึ้นมาจิบ น้ำร้อนคลายความหนาว แต่ก็ไม่อาจคลายความว่างเปล่าที่อยู่ในใจ เขานึกถึงดาว รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เคยทำให้หัวใจเขาเต้นแรง แต่ตอนนี้กลับเหมือนภาพฝันที่เลือนราง เพราะดาวไม่ได้อยู่ใกล้เขาอีกแล้ว การทดสอบหัวใจที่ผ่านมาทำให้เขาตระหนักว่า ทุกความสุขชั่วคราวนั้นมักมากับความเจ็บปวด และความหลงทางในกิเลสไม่เคยนำไปสู่ความสุขแท้ เสียงฝนค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงน้ำหยดจากใบไม้ และเสียงสายน้ำไหลใกล้ทุ่งนา ลุงหลงเริ่มนั่งนิ่ง เหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัวเขา เขามองบ้านไม้เก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสียงพื้นกระดานเอียดทุกครั้งที่ก้าวเข้าบ้าน กลิ่นอาหารที่ป้าสายเคยทำ และภาพลูกชายที่เคยหัวเราะสนุกในอดีต ทุกสิ่งย้อนกลับเข้ามาในใจ และทำให้เขารู้สึกถึงความสูญเสียที่แท้จริง ลุงหลงหลับตา ลมหายใจลึกๆ สลับกับเสียงหัวใจที่เต้นช้าๆ เขานึกถึงป้าสาย ผู้หญิงที่อดทนและซื่อสัตย์ต่อเขามาทั้งชีวิต น้ำตาเริ่มไหล แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความโลภหรือความปรารถนา เป็นน้ำตาแห่งความสำนึกและการตระหนักรู้ เขาเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เขาเฝ้าตามหา ไม่ใช่ดาว ไม่ใช่ความสุขชั่วคราว แต่เป็นความอบอุ่น ความมั่นคง และความรักแท้ที่อยู่ใกล้ตัวเขามานานแต่ไม่เคยมองเห็น ในใจลุงหลงเกิดความเงียบสงบ เสียงจักจั่นเสียงน้ำไหล เสียงลมผ่านใบไม้ ทุกเสียงเหมือนสอนให้เขารู้ว่า ชีวิตจะมีค่าก็ต่อเมื่อหัวใจไม่หลงทาง แสงจันทร์ที่สาดลงบนพื้นดินทำให้เขาเห็นเงาตัวเองชัดเจน เงาที่เคยสั่นไหวเพราะความโลภ ตอนนี้กลับนิ่งสงบ ลุงหลงลุกขึ้น เดินกลับบ้าน และตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาจะเริ่มซ่อมแซมชีวิต คืนความไว้ใจและความอบอุ่นให้ป้าสาย แม้สิ่งที่เสียไปอาจไม่กลับคืน แต่หัวใจของเขาจะไม่หลงทางอีก เขายืนหน้าบ้าน สูดกลิ่นดินและอากาศเย็น รู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง ความสำนึกและความเข้าใจในชีวิตที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เสียงจักจั่นร้องเป็นจังหวะ ค่อยๆ กลายเป็นเพื่อนคอยเตือนใจ และในค่ำคืนนั้นเอง ลุงหลงเริ่มเห็นเส้นทางกลับสู่ชีวิตที่แท้จริง เส้นทางที่เต็มไปด้วยการอภัยและความรักที่แท้
รุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆ สาดผ่านหลังคาบ้านไม้เก่า สาดเป็นเส้นแสงสีทองบนพื้นกระดาน ป้าใสนั่งขัดผ้าอยู่หน้าบ้าน กลิ่นผ้าสะอาดและไอแดดยามเช้าอบอวลอยู่รอบตัว ลุงหลงเดินออกมาอย่างช้าๆ มือสั่นเล็กน้อย เพราะอายุและความคิดหนักในใจ แต่สายตากลับมั่นคงกว่าทุกวันที่ผ่านมา เขาเริ่มพูดกับป้าสายด้วยเสียงเบาแต่จริงใจ ขอโทษนะสาย ลุงทำให้เจ็บใจและเสียใจมาก ป้าสายมองเขาเงียบ แต่เธอพยักหน้าเล็กๆ รอยยิ้มอ่อนๆ แฝงอยู่บนใบหน้า เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความเข้าใจ
เสียงนกร้องตามต้นไม้ สายลมพัดเบาๆ ทำให้หัวใจลุงหลงอ่อนโยนและสงบลง ความเงียบที่เคยหนักหน่วง กลับกลายเป็นความอบอุ่น ลุงหลงเริ่มคืนความไว้วางใจทีละน้อย ซ่อมหลังคาบ้าน ปลูกผัก และทำงานเล็กๆในบ้าน เสียงไม้กระทบพื้นดังเอียดระหว่างก้าว เสียงน้ำหยดจากตุ่มน้ำรดผัก และกลิ่นดินเปียกทำให้เขารู้สึกเชื่อมโยงกับชีวิตอีกครั้ง เขาได้เรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ในรอยยิ้มของใครที่เพิ่งเจอ แต่คือความรัก ความอบอุ่น และความใส่ใจที่อยู่รอบตัวตลอดมา บางวันเขายังเดินตลาด แต่ไม่ใช่เพื่อพบดาวอีกต่อไป เสียงพูดคุยของคนในตลาด เสียงหัวเราะของเด็กๆ และกลิ่นสมุนไพร กลับเป็นเหมือนบทเรียนเตือนใจ ให้เขารู้จักพอ และเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ความหลงทางในกิเลส และความโลภที่เคยทำให้หัวใจสั่นไหว กลายเป็นความเข้าใจในชีวิต และความระมัดระวังต่อหัวใจตัวเอง หลายเดือนผ่านไป ลุงหลงกลายเป็นชายชราที่สงบและอ่อนโยน เสียงหัวเราะของเขากลับมาที่บ้าน กลิ่นอาหารฝีมือป้าสาย และรอยยิ้มของลูกชายที่กลับมาเยี่ยมทำให้หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสุขที่แท้จริง เขาเริ่มสอนเด็กๆในหมู่บ้านว่า อย่าปล่อยให้หัวใจหลงทาง เพราะความโลภและความหลงมักทำให้เราเสียสิ่งที่มีค่าไปโดยไม่รู้ตัว แสงแดดยามเย็นสาดผ่านทุ่งมา เสียงจักจั่นร้องดังเบาๆ ลมพัดผ่านใบไม้ เสียงน้ำในลำธารไหลเอื่อยๆ ทุกเสียงเหมือนบอกเขาว่า ชีวิตยังมีค่า หากเราเรียนรู้ที่จะยืนหยัดในความดี และสำนึกในความผิด ลุงหลงยืนหน้าบ้าน หัวใจสงบ กลิ่นดินและหญ้าอบอวล เขารู้แล้วว่า ความรักและความอบอุ่นที่แท้จริง ไม่เคยอยู่ไกล เพียงแค่ต้องมองให้เห็น